รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddho bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Evameva ito
กิจกรรมในวันนี้นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นการทำบุญตักบาตรนะครับ เป็นครั้งที่ 4 นะครับ ที่เราทำมาโดยมีวัตถุประสงค์ในการที่จะนำสิ่งของที่พี่น้องประชาชน แล้วก็ส่วนราชการที่พวกเราได้พูดคุยกันเนี่ย ไปมอบให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับ ในพื้นที่ทั้งหมด 11 ตำบลนะครับ ในครั้งนี้เป็น
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เลยนะครับ ท่านนายอำเภอสามโคกเราก็เริ่มดำเนินการมา ถึงจุดที่ 4 คือจุดสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายของการมาร่วมกันทำบุญเฉลิมฉลองนะครับ ส่วนคนยากใหญ่ก็จะเป็นนะครับ นายกเทศมนตรีนะครับ ของตำบลเชียงใหญ่ เชียงรากใหญ่ แล้วก็กำนันสองเขตเกษตรนะครับ
ใครมีทุกข์ใครมีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้น
พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ยังไม่มีภารกิจนะครับ หรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลนะครับ
สิ่งของที่พระคุณเจ้าได้บิณฑบาตเนี่ย เราจะมารวมไว้ตรงธงก็ได้นะครับ ขยายพื้นที่ไปตรงธงก็ได้นะครับ นี่
ก็เชิญนิดนึง เชิญด้านนี้เลยนะครับ ฝ่ายปกครองอำเภอสามโคกนะครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับวันนี้พื้นที่ตำบล บ้านปทุม มีกิจกรรมอะไรครับท่านนายกครับ
ครับวันนี้ ทางท่านนายอำเภอนายสรัญเกตทอง
ครับ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ และ ทางองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.บ้านปทุมและเทศบาลเชียงรากใหญ่ได้มาทำบุญตักบาตรเพื่อ นำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้ แก่ผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
ผู้ยากไร้ ที่ในพื้นที่ตำบลบ้านปทุมและเทศบาลเชียงรากใหญ่2ตำบล
ครับ
เพื่อให้เขามีอาหาร ยังชีพ เพื่อในการ อุปโภคบริโภคในวันนี้ครับ
ครับผม สุดท้ายนี้อยากจะรบกวนท่านนายกขอบคุณผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้หน่อยนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอสรัญเกตทอง
ครับ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์และ
ครับ
ท่านนายกเทศบาลเชียงรากใหญ่
ครับ
และอบต.บ้านปทุมก็ ขอร่วมมือกันตรงนี้ทำกิจกรรม ครั้งต่อไปเราก็จะทำ ทุกๆปีเพื่อให้เกิดประโยชน์ แก่ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียงผู้ด้อยโอกาส ในวันนี้เป็นวัน ที่เรามาร่วมเพื่อถวายพระพรให้ แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ
10ที่ คล้ายวัน เกิดของท่านวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ในปีนี้ ขอขอบคุณครับ
ครับ